นะครับเด้อ คนหลายครับพี่น้องปีใหม่ครับปีใหม่ขอให้รวยเป็นเศรษฐีเด้อ โอ้
เจ้าสิเว้าบ่
ครับ
บ่เว้าสิถ่ายรูป
นะครับกะ
นึกว่าเจ้าสิเว้า
เข้าเรื่องกันเลยนะครับกะงวดที่ผ่านมาเลขที่ออกก็คือ54489นะครับซึ่ง
แท่นกล้องไหนแล้วกัน
อาจารย์ก็บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่แล้วก็ที่ผมบอกว่าผมฝันว่าพี่น้อยไม่ยกจังเดียว
พวกขาเงาเกิดมาเลย ขาเงามีดำ
นะครับเนาะหลายคนก็จะได้เห็นคลิปนั่นคลิปนั่นผมตีฮอดซีซีให้ได้จะผมหลงบอกไปตั้งหึงนะครับ
ไอ้ เอาไม้นั่นให้ผมเนาะ
ก็คือว่าเรามายืนยันมาซีมาแน่นอนนะครับพี่น้อยคือไผก็คือลูกปั้นไม่ยิ่งอยู่หน้าสำนักนั่นเราเป็นยั่วอุปถากตะกี้เรากับมาคือเฮานี่แหละเอายูโตคู่สุดท้ายขอไม่ได้เอาให้ยูคู่หนายูคู่หนามันบ่ได้เงินเนาะ ในคลิปผมเห็นหาซีผมกำลังลุกขึ้นฟ้อนแล้ว5-4ก็นึกว่ามีสำนันมีซีน้ำกลนไม่อีกอยู่ก็เลยนั่งลงนะครับ กำลังคอกันนี่หาซีหาซีหาซีลุกขึ้นแล้วกำลังเฮ็ดท่าไหมไทยเลย5 6 2 5 5 4เขาก็เฮ้แล้วเขานึกว่าเหมือนแล้วนะ มันยังมีซีน้ำกลนมาอีกอยู่นะครับกะ จอบ่แตกนะครับก็ได้แค่รูดผู้ใดรูดตีก็ได้ไปเลขวิ่งเขาเนี่ยสถิติถ้า12งวดเลข13งวดเราเข้าไปถึง12เราหลุดงวดเดียวก็คืองวดที่ผมบอกว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ
มันตั้งเลยวะ
งวดนั้น
ไอตั้งไอนะ
เขาด่าพ่อด่าแม่ออกบ้านออกเมืองเลยครับ ศูนย์พ่อมึงบอกที่หันหลังงวดอ่ะ
เต็มแล้ว ของพ่อก็เต็มเหมือนกัน
จนจะอายแต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็กลับมาเลขรูดเขานี่เช่นผมบอกว่ามีศูนย์ก็คือมีศูนย์มีสองกับมีสอง
เออจอมขึ้นดับว่ะ
แล้วงวดที่ดังอีกก็เป็นงวด91เนาะ ครับงวด91นั่นไผถือน้ำผมแน่อยู่นี่ โอ้ สามงวดต่อกันแล้วเนาะแม่เนาะ ยังเลือดปากออกใช่ปะ
กระดาษปะ
บ่ออกบ่ออก คือยังปากเลือดออกเลยแหละจะเป็นยัง มันขึ้นฝันแล้วเด้อแต่ว่าฝันจะฝันแนวไหนดอกงั้นยำฮ้อนกัน นะครับงวด91เขากลับมาดังอีกครั้งนะครับ กะงวดนั้นเขากับแห่จังสิแหละแห่กว่างเงาเนาะแล้วงวด ต่อมาเขามาเขารูด7 7 5 7เขาก็จ่อบ่แตกแต่7กับมา2ตัวงวดเมื่อกี้
บอกแล้วว่าบอกเสีย
ผมให้ซีกับจริงแต่ผมบ่ได้มีซีซีนะครับแต่ในฝันผมอ่ะหลงว่าไปว่าให้ซีซีน้ำมันยังยกจังสี่เนาะนะครับ กะตีห้าเนี่ยมันไปชนกับเลขถูกปูผมก็เลยมากหลายนะครับ ตีห้านี่ก็มาแต่มันไปอยู่คูหนานะครับก็เลยบ่ได้เงินนะส่วนงวดนี้ กะซื้ออะไรก็ได้17มกราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9นะครับมี9 500,000% พ่อยาวาลานนะครับเนาะ9 500,000%ซื้ออีหยังก็ได้มีเก้าให้มาเก้าหยังหรือเอายังไงถ้าเขารูดเอาเนี่ยเขาได้ทุกงวด
ก่อนครับ
รูดมันอาจจะหลายตัวแต่ว่ามันเกิดชั่วกว่านะครับ
ทายบ่มุมหรือวะ
แต่เลขมันมีเขามีหลุดนะครับเนาะมันมีใบหูว่าออกที่หยังโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังนะครับเนาะกะ มีเก้าหยังแน่ล่ะมี91 จดเด้อ แต่ว่าเลขมันก็หลุดออกไปแล้วล่ะครับ มี97
ปิดคอมเมนต์
มี96มี92 4คู่ห้ามตัดออก 91 97 96 92 4คู่ครับห้ามตัดออกเลยนะครับ3ตัวมี917กับ916นะครับ ก็เก็บภาพมุมสวยๆมาให้นะ
ไอ้ต้องไอ้ร้านยามันดีดมันดัง
เอาเปลี่ยนเครื่องก่อน มันอาจจะห้อน
มันหลายเทื่อหรอ
หรือว่า มือมันถือกันนี่ก็ได้มันอาจจะมือถือกัน ระวัง กะ ฟังใหม่เนาะมี91 97 96 92ครับ เม็ดเดียวคือ9119หลายคนมาอาจารย์ให้เลขเก่ามันออกตั้งโตเก่าครับซีซีมันกับหัวเขาออกผมเชื่อว่าบางคนกับว่าถือเพราะว่าอย่างซีซีมันออกวาง ซีซี6นี่เนาะ นะครับ เลขมันวนแต่โตเก่าผมคิดว่าปีนี้น่ะเขาเรียกว่าปีงูใหญ่หรือปีมะโรงเป็นปีของงูใหญ่คือพญานาคเลยนะครับปีของปูนะครับถ้าคนจีนเขาก็จะว่ามังกร เลขมงคลคือเลขเก้าเขาจะประเดิมเลขเก้าเลยบริวารของปูก็คือ7กับ1เขาก็จะเน้น97 91 917นะครับผมก็คิดว่าถ้ามันจะออกอีนี้คันบ่ออก91มันก็จะออก97แต่ ตามธรรมเนียมตามหลักแล้วเลขที่มักออกก็คือตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งสุดท้ายคือเลขหยัง ผมบอกไว้เลยใครหาลอตเตอรี่92ได้ก็ต้องหาผมจะบอกไว้ก่อนว่าเลขธูปผมวันนี้ผมไปจุดน้ำปู แต่มือนี้ผมกับบอกขั้นใดปูว่าขั้นให้บอกนะครับก็จะเกินใบให้ ผมไปจุดอยู่น้ำปูผมบอกปูว่า ขอให้เลขธูปมันถึงมาตรงกันจะได้มั่นใจหนึ่งมันจะได้หน่อยตูแล้วกันที่ได้มั่นใจขึ้นงวดก้อนธูปอะ745เนาะตรงตีหาเขาก็เลยพากันอาตีหามันก็มาอยู่แต่มันเป็นตีหน้าอยู่ข้างหน้ามันก็เลยไม่ได้เงินแต่งวดนี้บอกกูแล้วให้เอาข้างหลังคือจะงวดเก้าเนื้อ แล้วก็เอาล่างก้อนยังเอาบน คือยังงวดเก้าหนึ่งแล้วตรงกันเขาก็ได้เงินอันนี้ตีหากูก็เลยว่ากูว่าผีได้กูก็ให้อยู่ตีหา กับว่าผีอยู่ตอนบ่ได้เงินเนาะ นะครับก็นั่งเถียงกับเราอยู่สองคนคือยังผีบ้าเนี่ยนะผม ก็เลยจุดแล้วก็ย่างกลับมาปรากฏว่ามาเบิ่งเลขธูปตรงกันครับ ผมบอกไปเลยว่าตรงกันอยู่ตำแหน่งที่ผมบอกหาลอตเตอรี่เมื่อกี้เนี่ย ผมไม่ได้ว่าอย่างนี้ปูผมบอกว่า นะผมบอกไว้ก่อนบัดนี้นี่ ผมเลยย่างมาหนาปูใหญ่อีกผมเลยเอ้าจับปิงปองขึ้นอีก ยิบขึ้นมาอีกก็ได้อีก92บัดนี้อ้าว หยิบเล่นๆเนี่ยถ่ายคลิปอายุคือยางมาหยิบแบบ อยากหูว่า แม่นว่าก็เลยหยิบขึ้นมาถ่ายคลิปอายุก็ขึ้นอีก92กันเนาะ เลยอ๋อ นะครับเป้าหาลอตเตอรี่นะครับเดี๋ยวจังไหนก็อั้นแน่นอน นั่นล่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
กะเอาง่ายๆครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า
ใครเข้ามาก็แชร์นะครับ
ผู้ใดอย่ามาเก้าตีเก้าหยังก็ได้หมดว่าจะติดเก้า
อาจารย์มาเก่าสองเรื่องหัวนี้
เลขเนี่ยติดเก้าไว้คือยังเขาเห็นผลงานล่ะหลายคนก็ว่า เขาเจาะว่าแตกมันก็แมนอยู่แตว่าเช่นงวดความมูบอกว่ามีตีมันก็มีตีตาบางงวดมันก็แต่ตอนนี้มันบ่คันหลุดมันหลุดงวดเดียวคืองวดที่ผมว่าล้านเปอร์เซ็นต์ สงสัยปูว่าให้ผมว่าล้านผมก็เลยว่า500,000นะครับ เอาเท้าถาเบิ้งว่า17 มกราเนาะเลขออกแม่นบ่แม่น16เด้นะครับ จะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9นะครับมื้อนี้มาแล้วก็จะเปิดดวงให้เมื่อนี่ล่ะแม่ที่ว่าเป็นล้มซะบ่ คาถาเดี๋ยวเอาย่อๆเอานะครับเนาะขันสวดเต็มนี่ผมน่าจะไปโรงพยาบาลแต่มือว่านนี่ผมวิ่นหัวแต่ว่าขันอาจารย์ป่วยนั่นเรียกมันอย่างมากมา3ตัวผมก็ขอปูว่าปีใหม่เนี่ยขอ3ตัวให้พี่น้องประเดิมสวยๆนะเนาะ เอา3ตัวนะเฮาเนาะ แต่ว่าก็ เอาแรงก่อนเด้อปูเด้อแล้วก็คันจะออกตัวที่ผมว่าน่ะให้เอามาคูหลังเด้ออย่าเอาไปคูหนาเยกนะครับ ที่ได้เงินเลยบ่ได้เลย กะหลายคนเนี่ยบ่มีดวงมื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้เป็นหยังคือวางสั้น บ้านเมืองเขาถืออยู่ถือเจ้าของคันถืออยู่ เห็นก็เห็นคือหมูนี่เด้แต่ว่าบ่ถือซื่อนี่ งวดไหนกูซื้อน้ำมันบ่เข้าซ้ำ แล้วคนงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนบักหลายนั่นน่ะ งวด91มันออกคักนี่ก็ตัดออกกูลังคน มันออกแล้วกูตัดออกดอกมา นะครับ8งวดที่ผ่านมาก็บ่เห็น ว่าได้เห็นเนี่ยลุ้นรอด ก็จะเปิดดวงให้ครับมันก็จะได้มีโชคน้ำกัน บุญคนเฮามันบ่ซ้ำกัน โอ้อนุโมทนาบุญน้ำนะครับเด้อนี่เพิ่นถือ3งวดแล้วเพิ่นว่าทางนี่นะครับเนาะ โอ้อนุโมทนาบุญน้ำนะครับเด้อ ถือเลขบอกก็ได้ทำบุญนะครับเนาะ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับเนาะคุณแม่ท้องลวดนะครับเนาะ โอ้ได้ที่น้ำบอกครับพูดเอาบอก อนุโมทนาบุญนะครับเด้อ
เยอะนะครับคนเยอะมากนะครับวันนี้
อนุโมทนาบุญได้หลายกว่าครับ ได้แสนกว่าโอ้ ผู้ได้เป็นแสนกว่านี้
โอ้
ได้ว่าหลายมานะได้แสนกว่า
เรียกก็ได้ทุกงวดอยู่
อนุโมทนาเรียกได้มือมากเลย โอ้อาจารย์ตีลังกา สาธุครับ โอ้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อนุโมทนาบุญนะครับเด้อ มากันเลย ได้กันหลายครับเนี่ย
อยู่ไกลๆคุณมาบอกไอ้มาร์ทนะพูดแม่เราอยู่
ไอ้มาแจ้งอาจารย์ในวิทยาลัย
พูดอยู่ข้างหลังคุณ เยอะมากนะครับ
ไม่
คนก็อยากเอาใส่มือให้เนาะ
เออ
เจตังสวัสดีครับย้ำมาพี่ก็ได้เจตัง ครับ ครับ บอลเนี่ยเบิ่งบุ้ยหอมของเขา
จังหมอลำได้ติปเนาะ
<laughs> สิว่าแซงอันยังเกาะ ไม่พัชรีอยู่
อ๋ออะไรครับเดี๋ยวพอกันครับ ก็อนุโมทนาบุญน้ำเด้อครับเด้อกะสาธุเอาน้ำกันเนาะครับเนาะ อนุโมทนาบุญน้ำนะครับเด้อไปอยู่ข้างหลังกะย่ำคอหัวกะจังทำก็ได้ครับเนาะ กะ เอาเป็นว่าเลขทูปจะใบ้ๆไปแล้วนะครับเฮ้านี่ได้ก้อนมูในมือนี่นะกะเฮ้าเปล่าไปหาซื้อเพราะว่าหลังจากนี้ไปคลิปมันหลุดไปมันจะดังเลย นะครับที่ผมบอกขั้นเกินไปเหมือนเพราะว่ามันจะบ่มี คนก็จะบอกว่าเป็นอย่างอาจารย์น็อตตี้คือปล่อยไว้แถปล่อยไว้มันอันผมจะบอกไว้เลยว่าจะปล่อยซาปล่อยเร็วมันก็อันคือเราเจ้ามือเขาเก่งกว่าเขาอีกเขาก็นั่งอยู่น้ำเฮาละตอนเนี้ย เขานั่งอยู่น้ำเฮาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เขาก็อันคือเราแล้วผมเป็นคนที่บริล่าแหม เรียกเขาปุ๊บผมก็ปล่อยหลบเพราะต้องมาเขากุมเสียเงินหรืออย่างผมแจกฟรีเนาะเขาตั้งใจไม่เฮ็ดฟรีโมเมนต์ผมตีนี่ล่าผมก็เฮ็ดได้ผมตีล่อคนมาสำนักผมก็เฮ็ดได้ผมก็แจกไปเลยครับ แม่ละกะตัวแจ้งเรื่องหนึ่งเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันระวังมิจฉาชีพบ่มีแจกวันเกิดนะครับเนาะถ้าเห็นอาจารย์น็อตตี้ทักไปเด่นน้ำหรือแอดไปน่ะปลอมนะครับเด้ออย่าไปหลงเสือเด้อครับลังเถือนกับทักไปจีบจะไปเสือมันเด้อนะครับ
ขึ้นขึ้นลงลง แม่น
เฮียตีดาเด้อ นะครับอย่าไปเสือละกะขายเลขนี่บ่มี บางคนมาซื้อเลขน้ำอาจารย์น็อต ขายบ่ได้ครับขันขายเก่งครับ นะครับมีแต่ของปลอมมันหลายนะครับเปิดช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็เพจจริงก็ตามป้ายนั่นเลยนะครับเฟซบุ๊กก็นัทพงศ์สุภพิษบักไซแว่นตาดำนะครับเนาะ ส่วนไผ่อยากบูชาวัตถุมงคลกับด้านไหนนั่นเด้อนะครับส่วนมานี่แล้ว ผู้ที่ให้ดุโชคทุกงวดเนี่ยคือปู่องค์ดำให้เข้าไปขอเพิ่นขอแล้วบอกซื้อนามสกุลบ้านเลขที่เขาไปนำ ขันเฮาบ่บวกแค่เพิ่นสิไปซอยไผขันไผอยากบนก็แนะนำเป็นผลไม้เก้าอย่างนะครับให้ปูนะครับปูญาแล้วก็ปูเวศขอคู่กันนะครับเนาะแล้วก็กลับไปเฮียนเข้าไปใน YouTube พิมพ์ว่าบทขอขมากรรมอาจารย์น็อตตี้ให้เฮาสวดทุกคืนก่อนนอนเฮาจะได้มีโชคมีลาภนะครับเนาะ เพราะว่าตื่นมาเฮาก็จะเฮ็ดกรรมอย่างด่าผัวด่าลูกด่าเต้าก็เป็นกรรมเนี่ย
อะไรครับ แม่นครับ
ตั้งเทือกับผัวด่าเล่นเลขหลาย
TikTok
ไล่สดไปนี่ระวังลูกสาวเห็นนะแม่กูไปอีกแล้วนะ วางหลักกิโลแล้วก็ไป
จะขึ้น
อ่ะ มีไผถามอย่างอยู่ว่าครับมื้อนี้บ่มีเล่าเด้อเขาว่าหยุดแม่นบ่
ว่าหันเบิ่งอยู่ 7-8คน
เล่าหยุดนะครับก็เลยบ่ได้แจกเหล้าที่จริงก็จะแจกเหล้ามีไผเล่นน้อยอยู่บ่ เอาจักหน่อยเนาะ มันกะฮ้อนครับคนหลายหน้าหนาวอย่างนั้นฮ้อนเดี๋ยวกู เดี๋ยวกะก่อนเงาเพิ่นสิตื้มมาถ้าไผอยากป้อนก็ไปป้อนน้ำเพิ่นนะครับเด้อ หน่อยนะครับรูด2ครับผม28 25 58 26ฟังอีกครั้ง28 25 58แล้วก็26 3ตัวมี258กับ256ปาดคนเมือง5,000หมุนบ่ คนดูไลฟ์สด5,000นะครับตอนนี้ นะครับ นะเขาก็สิได้ยินพร้อมเขานี่แหละเลขธูปกันเลย เจ๊แดงสวัสดีครับสวัสดีครับมื้อนี้ยูทูบเบอร์เพิ่นล่าเมื่อปีใหม่ซื่อๆได้นี่พ่อท่านก็เว้ยหลายก็ลุงพ้นหมดแล้ว อ่ะมีไผสิถามหยังอีกบ่ครับ
มีบ่ลงคน
ว่าคนหลายเนาะบางแห่กันกะฮ้อนนะครับเนาะกะเดี๋ยวเปิดดวงแล้วผู้ใดอยากแห่กันยังไปแห่นะผู้ใดสิเมื่อบ้านก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับปีนี้อาจารย์เอาอวยพรให้แล้วมาแล้วก็เลยนะครับ ปีนี้ปีมะโรงปีของกูปีของผู้ใหญ่กับอวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะร่ำรวยเมื่อหนี้เมื่อสินพ่อแต่คนดีๆสิ่งดีๆการงานดีครอบครัวดีนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีนะครับเนาะเอาให้เป็นเศรษฐีน้ำกันเนาะปีนี้เนาะ
สวัสดีนะครับพี่หมี สาธุ
อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้จะพาไหว้ปูไหว้ปูเสร็จจะพาเคาะหัวแล้วก็จังถ่ายรูปก็จังเดี๋ยวสิบอกเป็นเหตุอ่ะเฮาไหว้ปูก่อนเนาะมีใครถามยังบ่ครับให้ถามเลยคำถามหนึ่งเด้อ ถามว่ามักตัวไหนผมบอกไปเลยมักตัวสุดท้ายซ้ำนั่นล่ะ
ฮะ อันนี้บ่ครับ
ก็ให้บอกข้างหลายแต่ว่ากับ
อันนี้บ่วะเดี๋ยวกดผิด
มา ผมคิดว่ามานะครับซื้ออะไรก็ได้ขอ
อันนี้